คลื่นแรงลมแรง ถ้าใครจะมารอบหน้า จะคืนจะแร่ดี
ภาพปกติของการท่องเที่ยวหน้าถ้ำมรกตอยู่แล้วนะครับในช่วงที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ก็จะมีการรอคิวขึ้นเรือกันอย่างนี้แหละครับ
เชือกมันขาด ลอยตัวอยู่ ประมาณตอนนี้กึ่งชั่วโมง ลอยตัวเกาะแก้นกันอยู่แบบนี้ ไม่มีเรือมาเจ็บตา
นะครับเรือนัชชาก็เป็นเรือลำหนึ่งที่นำนักท่องเที่ยวเข้าไปนะครับ แล้วก็มีการเอาเชือกท้ายเรือไปผูกกับโขดหินเพื่อยึดเรือไว้นะครับในการนำนักท่องเที่ยวลงน้ำแล้วก็รอนักท่องเที่ยวกลับขึ้นมานะครับแต่ช่วงจังหวะนั้นมีปริมาณเรือเยอะในหน้าถ้ำมรกตนะครับมีคลื่นลมค่อนข้างจะแรงนะครับทำให้เชือกท้ายเรือของเรือนัชชาสอง สองชั้นนะได้ขาดออกจากโขดหินนะครับซึ่งกัปตันก็ได้ ได้ นำเรือออกจากบริเวณที่จอดเนื่องจาก ขณะนั้นมีปริมาณเรือที่นำส่ง นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะขึ้นเรือลงเรือจากถ้ำมรกตมีจำนวนมากนะครับเราคำนึงถึงความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับกัปตันเรือก็ได้นำเรือออกมาจอด ห่างจากบริเวณโขดหินไม่มากนะครับซึ่ง เพื่อต้องการให้เรือลำอื่นๆที่เข้ามาใช้บริการนะได้นำส่งนักท่องเที่ยวขึ้นเรือเช่นเดียวกันนะครับ บังเอิญประจวบเหมาะกับนักท่องเที่ยวที่ได้เดินทางมากับเรือนัชชานะได้ออกมาจากถ้ำมรกตพอดี นะครับซึ่งกัปตันเรือก็พยายามที่จะ ถอยเรือเข้ามา แต่ติด ตรงบริเวณหน้าถ้ำนะเหมือนที่นำเรียนว่ามีเรือหางยาวของ ชุมชนในพื้นที่นะครับที่คอยนำส่งนักท่องเที่ยวขึ้นลงเรือในช่วงขณะที่มาเที่ยวถ้ำมรกตนะครับก็เลยใช้เวลาครับใช้เวลาในการนำส่งนักท่องเที่ยวออกไปใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับซึ่งนัก นักท่องเที่ยวที่มากับเรือนัชชานะก็ได้ลอยคอใส่เสื้อชูชีพเรียบร้อยนะครับก็เหมือนนักท่องเที่ยวทั่วๆไปที่รอการขึ้นเรือหลังจากที่เข้าถ้ำมรกตแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับนักท่องเที่ยวก็ได้ขึ้นเรือนัชชานะ ครบทุกคนเรียบร้อยนะครับไม่ได้มีเกิดอุบัติเหตุ ใดๆทั้งสิ้นนะครับนักท่องเที่ยวก็มีความปลอดภัยครบทุกคนที่ขึ้นเรือไปนะครับก็เป็นภาพที่ทางอุทยานเราจริงๆแล้วเวลาประมาณ สิบสามศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบหกศูนย์ศูนย์ น เนี่ยผมในฐานะหัวหน้าอุทยานนะครับได้กำชับ เจ้าหน้าที่อุทยานอยู่แล้วว่าช่วงระหว่างเวลานี้เป็นช่วงที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเยอะนะครับเราได้กำชับนะครับนำเรือตรวจการอุทยาน มาจัดระเบียบ มาดูแลความปลอดภัยอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวรวมถึงเรือชนิดต่างๆที่เข้ามานะครับ ขณะที่ เรือของนัชชากำลังที่จะถอยรับเข้ารับนักท่องเที่ยวนะครับ เรือตรวจการอุทยานขณะนั้นได้จัดระเบียบของการนำเรือเข้าออกอยู่นะครับ เราก็ เป็นเรื่องภาพปกติของการท่องเที่ยวหน้าถ้ำมรกตอยู่แล้วนะครับ ในช่วงที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ก็จะมีการรอคิวขึ้นเรือกันอย่างนี้นะครับ แต่โดยหลักการแล้วท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับ ท่านขจรศักดิ์เจริญโสภาเนี่ยแล้วก็ท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าพันธุ์พืชท่านอรรถพลเจริญชันสารเนี่ยท่านได้กำชับในเรื่องของการอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวในการท่องเที่ยวทางทะเลเนี่ยอย่างเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราได้ดำเนินการตามมาตรการมาโดยตลอดต่อเนื่องครับ